เอ้ามาจั่งใดอีก
ว้ายไปครับไอ้ไอ้ไอ้ชัดซุ่มครับ
มาจั่งใดนี่
ไม่มาเจ้าละ
คิดฮอดบ่
เอาเอาหาแท่งอยู่
เสื้อคืองามแท้ครับ
เบิ่ง
ป๊า
ดอกบักทองนี่นี่
อิหยังก็สิเป็น เอ อาร์ ก็ เอ อาร์ ก็บักทองบักทองอันนี้มันค่ายลูกเสือ คนละเรื่องแล้ว คนละเรื่องกันคนละส่วนกัน
เอาจังจังสันเวีย
มันเล่นบักทองบ่ได้อันนี้ค่ายลูกเสือนี่ค่ายลูกเสือเนี่ย เขาสิเล่นแบบว่า เขาบ่เล่นดอกบักทองกองเขาน้อยขาแม่เขาเซาเล่นแล้ว
เป็นยังอีก
เขาเล่นซูลูแหมรู้จักบ่ซูลู
อันนี้แล้วอันมั่งบ่
ค่ายลูกเสือเดะเนี่ย บ่แม่นบักทองเดะนี่แหม
ไม่
ค่ายลูกเสือเดะบ่แม่นอั่นพระธาตุกองข้อน้อยเดะเจ้าเบิ่งจั่งใดว่าเป็นโอ้ยเสียออก มันบ่แม่นบักทองมันอยู่ทุ่งนาก็จริงมัน เออมันก็จริงอยู่แต่ว่ามันบ่มันบ่แม่นเรื่องนั้นแล้ว เจ้าอัปอัปเดตแหน่อัปเดตเรื่องแหน่
ยังอีก โอ้บ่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 
มักมักเรื่องนั้นบ่
มัก
เล่นเป็นหยัง
ทอง
เฮ็ดจั่งใดอ๋อ ตัวอย่างนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนจั่งสิเชื่อ
บ่
โอ้อิหยังก็บ่อิหยังก็บ่สิเว้ากันได้รู้เรื่องติบัดนี้ มีผู้สาวมาฝากบ่
บ่มี
เอ้า
เอา แม่งไหม
มีบ่ กับแมงล่ะครับบ่แม่นช้างดอกนะ <laughs> กินข้าวไป
กินแล้ว
กินกับหยัง
ข้าวกี้
สาวขายข้าวจี่
โอ้ยบ่แม่นนี่บ่แม่นสิเพลงนี้เด้เว้ย
กินกับปลาแดกบองบ่
ป้าพี่
ข้าวจี่ใส่ไข่บ่
ใส่
จักหน่วย
แปดหน่วย
ข้าวจี่ปั้นเดียวใส่ไข่แปดหน่วย โพดโพเนาะ กินซอยจุ๊บ่
เดี๋ยว บ่
มาจั่งใดนี่ย่างมาจั่งใดนี่
อัน ซุปอย่างมันปล่อยมากตัว
อืม คือปล่อย
ปล่อยก็มาหาเจ้าไหม
ยับยับมันย่างนี่กันนะนี่นี่มายืนอยู่นี่นะ
บ่
โอ้ โอ้ โอ้หยังก็มีแต่บ่บ่บ่สิเว้านำกันได้รู้เรื่องบ่นี่เรา คือหล่อแท้ บ่แหม
เฮ้ย
บ่ล้านแล้ว มาหือหือหยังอยู่นี่ คือหล่อแท้
ไหวบ่รอดหรอก
บ่หล่อแต่หล่อใจ
เด้อ
หล่อใจแนวใด ใส่เดาให้เบิ่งแหน่
บ่บ่บ่ได้
โอ้ย ซุมื้อนี้บอกหยังบ่ได้เลย เฮ็ดให้เบิ่งแหน่
บ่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 
เด้าแหม
บ่
เด้าเด้าใส่ผู้สาวแหม
บ่
ผู้สาวมาหลายเดะสิบสิบเอ็ดนี่ซื้อตั๋วไป
เจอแล้ว
คันสิซื้อบัตรจองตั๋วโทรเบอร์ใดครับ
บ่บ่บอก
บ่บอกจั่งใด ห่าเที่ยลูกค้าเพิ่นอยากได้แหม ห่าเที่ยแฟนคลับเพิ่นอยาก เข้ากลุ่มแหมกลุ่มปิดแหม บอกแหน่โทรโทรเบอร์หยังบอกนิดเดียวนิดเดียวโทรเบอร์อะไรครับ
นะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่งจั่งใดเบอร์คือผิดเพี้ยนไปมั่วซั่ว
เอาไหมไว้ปะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง
บ้าจี
เอาบ้าจั่งใดโดเนี่ย
นี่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  โอ้ยอย่าพ่วงแมนเหรอ
ศูนย์ เอ้า ห่าเที่ยเพิ่นไปโทรศูนย์หนึ่งหนึ่งมันสิโทรติดติ
เบอร์ไฟ
เบอร์เจ้าจั่งใดเบอร์อั่นพ่อโจเดะนั่นศูนย์หกหนึ่งอะ เบอร์เจ้าเบอร์หยังเกาะ เอาบอกบอกใหม่บอกใหม่
บ่ กันบอกคน
อิหยังก็มีแต่บ่บ่บ่รอเจ้ารอบ่
บ่รอดหรอก
แม่งมีฮอดบ่รอพี่น้อง เจ้าชื่อหยัง
ชื่อว่าปักช่อง
โอ้ยบ่บ่แม่นดอกมาตั๋วกันไปทั่วไปทีปเพิ่นอิหยังนี่
<laughs>
ข้อยชื่อหยังนี่
ใส่หมา
ฮะ
ใส่หมา
ฮะ
ใส่หมา
อิหยังเกาะ เปิดแมสออกก็ได้ดอก
บ่บ่บ่
บ่มีดอกบ่มีดอกโควิด
มีพวด
เอ้าคันมีสิอยู่นี่ได้ติเนาะ เบิ่งเบิ่งดูเสื้อไปเอามาแต่ไสไปใส่ไปผู้ใดซื้อให้ก่อนนี่
นิ่ง
อีกแล้ว อ๊าเสื้องามแท้ ยืมใส่แหน่
บ่บ่บ่
ขอผู้สาวจักคนแหน่
อือบ่ได้บ่ได้บ่ได้
มักมักผู้ใดเกาะ
มากัน ปันปัน
ฮ้วยทันได้เซามักอยู่ติเดี๋ยวนี้
บ่
แอน อรดีเดะมักบ่
บ่มัก
งามเดะ
อืม แอนอีกแอนนั่นมีพอแล้ว
ฮ้วยคือว่าเพิ่นจั่งซั้น
มีทั่วไอ้ไอ้ ไอ้เห็นอยู่แต่ไม่ไปที่นี่
ผู้ใด
โกโกง
อืม รำรำให้ฟังแหน่
บ่
อิหยังก็มีแต่บ่บ่บ่ศูนย์เด้บาดนี้สิศูนย์เด้
สนโดดเรื่องสุกุดัก
คือมีแต่บ่บ่บ่เอาทำท่าเตะให้เบิ่งแหน่
บ่
ฮ้วย เป็นอิหยังกับบ่นี่
พี่กัน
กินข้าวไป
บ่ พี่กันนี่นี่
อาบน้ำไป
อาบแล้ว
บ่แม่นบ่อาบ
เอาอาบ หืม
หนาวบ่
บ่อาบ
หนาว เอ้ย <laughs> คนละคำถามครับ ถามว่าอาบน้ำไปคือสิว่า เออ ถามว่าหนาวบ่คือสิว่าบ่อาบจั่งซั้น อาบน้ำไป
หนาว
เอ้า เนี่ย สับมั่วกันไปเบิดแล้วเด้อบัดนี้ หนาวบ่
<laughs> ฮ้อน
โอ้ ป่วนไปเบิดแล้วเนาะบัดนี้คนเนาะ
โอ้ยยังจังสัน
มื้ออื่นกินข้าวกับหยัง
ห่วยกับลิง
ฮ้วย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 สิมาเว้าลิงแถวนี้บ่ได้เดะ
<laughs>
เอ้า ให้เว้านำแหน่
บ่
จักหน่อยแหน่
บ่บ่บ่
จักหน่อยแหน่เร็ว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 
บ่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 
โอ้ย มีแต่บ่มีแต่บ่แท้น้อ
แต่เมียผมไม่ใช่เหรอ
เว้ย มาเมียเมียเมียหยังเว้าให้มันถูกต้องเด้อ ระวังเด้อ มาเมียเมียจั่งใด มีเมียไปล่ะ
มีแล้ว
ผู้ใด
ปันปัน
คือเน้นแท้เดี๋ยวนี้
เนี่ย ตลาดเมียค่อย
บ่แม่นสาวเกาหลีบ่
บ้าเดี๋ยวกูเบา
เป็นคือบ่ มักบ่สาวเฒ่า
บ่
มักบ่เด็กน้อย
บ่
มักผู้ใดซั้น
ปันปัน
มักกะเทยบ่
โอ้ยบ่เดียว กูมักมักมัก
อยากร้องเพลงบ่
มักร่าง
อยากร้องห้ามเว้าว่าบ่ติล่ะ
อันเขาอันนั้น อันเขาอันเขาอันเสียนี่อืม ไปเฮ็ดไม่บ่
แม่นเฮ็ดใหม่
อ๋อเฮ็ดไม่ เฮ็ดเฮ็ดบ้านดิ
เฮ็ดว่างหั้นนี่ล่ะ ครับ ปริ้นจะปริ้นอันไหนครับ นี่บ่
ทันไหม
น่าสิทันอยู่ครับ
เกม
ครับ
พิมพ์ใจเอซีแต่ว่ามันเป็นไลน์นี่
ปริ้นว่าจั่งใด
ไลน์ไลน์ไลน์นอน
เขียนว่าจั่งใด
สุดใจ
เขียนว่าจั่งใด
เดี๋ยวพิมพ์พี่พิมพ์ไว้แล้วต้องเอาไปปริ้น
ครับ
เอาไปปริ้นในคอมใช่ไหมต้องยกคอมไปใช่ไหม
ใช่ ไม่มันมีคอมอยู่แล้วที่นู่น
เออ ขั้นฉันเอาไม้ฉันมาไว้อีกตัวหนึ่งมันมันเสียบได้บ่
น่าสิเหลือรูอยู่ครับอีกสักรูสองรู ก็สิได้อยู่
เพื่อว่า มันบ่ได้
แม่นครับ โอ้ นางเอกก็ ผู้งามเนาะ
อันนี้ตลอด
เอาส่ง อั่น ส่งมาในเฟซเด้อครับ อิหยังน้อบาดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งให้เพิ่นก่อนครับพี่น้อง นี่อาจารย์หวัง กำลังซ้อมใช้สมาธิอยู่ สวัสดีครับ ครับผม
อยากได้จานเบิร์ดเมียเดี๋ยวนี้เมีย
อิหยังอีกบาด โอ้ อิหยังนี่ โอ้
อุ้ยอุ้ยว่าสันวะ เอาอุ้ยนี่หมายความว่าจังไหนนี่หมายความว่าจังไหนนี่ว่าว่าลูกอุ้ยนี่
บ่กล้ามีปัญหาดอกครับ
นี่ไงคอมพี่บิ๊ก
อั่น เดี๋ยวอั่นไปปริ้นคอมเครื่อง
เออ
คอมเครื่องอยู่พู้นก็ได้ครับ
ดูให้อยากดู
มื้อนี้สิไปปริ้นงานเดะครับบัดนี้ เอ้า เตรียมงานไว้แล้ว โอ้ ทางนี้ก็พร้อมแล้วครับเวทีสุดยอด